ยกไม้ที่หาที่มัน ซ้ายต้องคอยยกไว้เรื่อยนะครับซ้ายต้องยกตลอดนะ
ต้องจำตลอดว่าแขนซ้ายมันมีผล ช่วยทำให้สมดุลร่างกายเรา ไม่เซนะครับ แล้วก็ช่วยเล็งลูกด้วยนะครับ ฝั่งนี้เขาอยากลองได้ไหมฝั่งนี้
มีไหมมีไหม มาเลยครับมาเลยชื่ออะไรครับอลิสโอเคน้องอลิสมา
อลิส
น้องมาม่าแบ่งให้น้องอลิสบ้าง ตั้งท่าไงครับจับไม้ไงไหนดูก่อนดูก่อนครับโอเค ถนัดมือขวาขาไหนหน้าขาซ้ายนะครับ
ตั้งแขนซ้ายขึ้น
ท่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แขนซ้ายยก
ยกแขนซ้ายขึ้น ตั้งกางแขนให้กว้างขึ้น ตั้งแขนขึ้น ตี
เยี่ยม
ตั้งแขน ต้องอยู่ในท่าเดิมตลอด ตีดีมากเลยเนี่ยคนนี้
เออเยี่ยมเลย
น้ำหนักได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม